มีเรื่องของตำรวจอยู่เรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังนะคะก็คือมีคนเขาถ่ายคลิปตอนที่เด็กหนุ่มวัยรุ่นบิดมอเตอร์ไซค์มากับแฟนด้วยนะคะทีนี้
ครับ
ถูกตำรวจเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาปาดหน้าเรียกให้จอดแล้วขอตรวจค้นตัวขอตรวจปัสสาวะด้วยคือโดนเรียกให้จอดเพราะว่า
ผมอะไรไม่เกี่ยวผมไม่อนุญาต
มอเตอร์ไซค์ของเด็กคนนี้
ผมไม่เกี่ยว
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ผิดกฎหมาย
เด็ก ก็เลยบอกว่าหูถึงขั้นที่โดน
ผมไม่สนใจ
งั้นก็เดี๋ยวควบคุมตัว
ตำรวจล็อกคอด้วยอ่ะคว้าแขนเขาไว้อ่ะทำเกิน
อืม
ผม
กว่าเหตุหรือเปล่า
เขาไม่ยอมตรวจ
ลองดูคลิปที่มาของเรื่องนี้ก่อนค่ะ
อะไรผมบ้าเปล่า
ฟังข้อกฎหมายข้อไหนมาไอ้น้อง
เอ้า ผม ก็ไม่อนุญาตเหมือนกันพี่มาตรวจผมอะไรไม่เกี่ยวผมไม่อนุญาต ผมไม่เกี่ยวผมไม่อนุญาตครับ
เร็วๆ
ผมไม่สนใจ
งั้นก็เดี๋ยวควบคุมตัวไปนะครับเขา
ไม่ควบคุมอะไรผมไม่มีอะไรผิด
ไม่ยอมตรวจนะครับเขาไม่ยอมตรวจ
ผมไม่มีอะไรผิดกฎหมายผมไม่ยอมตรวจพี่ไม่ตั้งด่าน
เอารถ
ไม่พี่ไม่ตั้งด่าน
อันนี้ก่อน ฝานี้ก่อน
เขาไม่ได้ตั้งด่านเขาจะมาจับอะไรผมบ้าเปล่า
ฟังข้อกฎหมายข้อไหนมาไอ้น้อง
เอา ผมฟังกฎหมายข้อไหนพี่มาทำแบบนี้พี่ผิดนะเนี่ยพี่มาล็อกคอผมเอ้าพี่มาล็อกคอผมครับ
ทำอะไรไม่ล็อกอะไร กันไว้ไม่ไปที่รถ
มาล็อกคอผมไม่ใช่มาล็อกคอผมไม่ใช่แล้ว
ไหน
บอกให้มาล็อกคอผมไม่เกี่ยว เอาดูพี่ดูตำรวจดูดิ ไม่ใช่แล้ว จริงไม่ใช่
อะไรขึ้นครับ
บอกให้
ไม่ยอมตรวจปัสสาวะ
ไม่ใช่ อะไรผมไม่เกี่ยวอามาตั้งด่านหรือเปล่าผมไม่ได้เมาแล้วขับนะครับ
ยืนบน ฟุตบาทครับเห็นรถไหมจะมายืนให้รถชนทำยื
ผมรู้อาแต่ไม่ใช่แต่ว่าอาจะมาทำแบบนี้ไม่ได้
ไปเดี๋ยวระวังรถระวังรถ
นบนฟุตบาท
เอาผมไม่รู้ผมไม่ยอม
ระวังรถ
คือน้องวัยรุ่นผู้ชายเนี่ยเถียงกับตำรวจอยู่นะคะตรงใกล้ๆปากซอยนาคนิวาส53อยู่ในพื้นที่เขตลาดพร้าวกรุงเทพเขาบอกว่าถูกตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์มาปาดหน้าให้จอดแล้วก็ขอตรวจค้นเจ้าตัวก็เลยขัดขืนพยายามถามว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าเพราะว่าที่มาเนี่ยอยู่ในเครื่องแบบหนึ่งนาย
แหม ครับ
ใส่หมวกมาด้วยนะ
อา
ลักษณะก็คือเหมือนกับเป็น สายตรวจอะค่ะ
ครับ
กำลังขี่ออกลาดตระเวนอยู่แล้วก็มีเหมือนกับเจ้าหน้าที่ใส่เสื้อกั๊กอะเหมือนเป็นอาสา
พี่มาทำแบบนี้พี่ผิดนะเนี่ย
อีกคนหนึ่งมาด้วยกัน
แต่เจ้าที่อาสาไม่ได้เข้ามาแตะเนื้อต้องตัวน้องผู้ชายคนนี้เลยนะเขายืนดูเหตุการณ์อยู่เฉยๆ
ครับ คืออาจจะติดในคลิปไปด้วยแต่ว่าไม่ได้มายุ่งอะไรด้วย
ไม่ได้มาช่วยตรวจค้นหรืออะไรแต่ว่าคนที่เข้าปฏิบัติ
ครับ
ฟังข้อกฎหมายข้อไหนมาไอ้น้อง
หน้าที่ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในเครื่องแบบเลยนะคะซึ่ง
ฟังกฎหมายข้อไหน พี่มาทำแบบนี้พี่ผิดนะเนี่ยพี่มาล็อกคอ
วัยรุ่นคนนี้ ก็คือไม่ยินยอมให้ตรวจค้นตำรวจก็เลยพยายามจะบอกว่าเขาออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้นรถต้องสงสัยเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ของน้องไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะดูลักษณะรูปพรรณเหมือนจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ผมรู้ ป้ายทะเบียนไม่ติดแต่ทำไมอ่ะผมทำงานอาแล้วมัน
อืม
ก็เลยจะขอตรวจปัสสาวะด้วยแถมฝ่ายหญิงที่มาด้วยค่ะพกบุหรี่ไฟฟ้า
โอ้โฮ
อันนี้ผิดแน่ๆนะคะเจ้าตัวก็เลยพยายามจะเดินหนีเดินไปเดินมาก็เลยถูกเจ้าหน้าที่เนี่ย
อา
ล็อกคอไว้คว้าคอเอาไว้ขอตรวจบัตรประชาชนขอดูป้ายทะเบียนรถที่เจ้าตัวอ้างบอกว่ามี
เอา
เขาบอกว่าตัวล็อกมันหักก็เลยเอาป้ายเนี่ยเก็บไว้ใต้เบาะรถก็เปิดให้เจ้าหน้าที่ดูคือมีป้ายจริงๆอะแหละนะคะป้ายมอเตอร์ไซค์อะแต่อยู่ใต้เบาะ
ผมฟังกฎหมายข้อไหน พี่มาทำแบบนี้พี่ผิดนะเนี่ย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มีคุณแม่ของวัยรุ่นชายคนนี้เข้ามาเจรจาทำความเข้าใจกับตำรวจแต่ว่าคลิปนี้ฝั่งวัยรุ่นนะเขาถ่ายไว้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอกลับบ้านแล้วเจ้าตัวไปโพสต์
อืม ไปโพสต์ลง Social Media แบบนี้เลย
ใช่แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าตำรวจแบบนี้เมื่อไรจะหมดไปหากินกับประชาชนด่านไม่ตั้งขับร่อนเจอวัยรุ่นหน่อยปาดหน้าให้จอดเขาให้มาดูแลไม่ใช่มาหากินแบบนี้แย่ๆแถวนาคนิวาส
พี่มาทำแบบนี้พี่ผิดนะเนี่ย
อืม
โอ้ไอข้อความตรงนี้แหละนะคะที่เดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหาเพราะว่าคือข้อความนี้กับคลิปนี้พอมันกระจายออกไปเนี่ยปรากฏว่ารถทัวร์ลงวัยรุ่น
<chuckles>
คือเขาบอกว่า
คุณผู้ชมฟังดีๆนะทัวร์ไม่ได้ไปลงสน.โชคชัยนะครับต้นสังกัดของนายตำรวจท่านนี้แต่ไปลงวัยรุ่นที่โพสต์คลิปคำถามคือทำไมถึงลงอะฮะ
ค่ะ เขาบอกว่าก็เอาแค่ดูจากคลิปคุณก็ผิดหลายกระทงแล้วอะ
ครับ
คือตำรวจก็มีหน้าที่ที่จะเรียกตรวจจริงๆเพราะมอเตอร์ไซค์คุณไม่ติดแผ่นป้ายไง
เออ
คุณก็เปิดให้เขาดูดีๆไม่ใช่เดินหนีเขาล็อกคอคุณไว้เพราะคุณหนี
เพราะคุณจะหนี
แล้วก็แฟนคุณพกบุหรี่ไฟฟ้ามาผิดไหมผิด
ผิด บ้านเรายังผิดอยู่นะฮะถ้าว่ากันตามกฎหมายจริงๆเนี่ย
อะไร แล้วก็ขัดขืนการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
โซเชียลเขาก็เก่งนะครับวิเคราะห์ได้เดี๋ยวนี้ว่าผิดอะไรบ้าง
มีคนแนะนำบอกจริงๆคุยอ้อนๆพี่เขาดีๆจะดีกว่าแบบขอความเห็นใจอะไรพี่ตัวล็อกมันหักผมไม่ตั้งใจว่าไม่จะไม่ติดป้ายอะไรอย่างนี้ทีนี้น้องเบ้นพรชัยผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็เดินทางไปที่สน.โชคชัยแล้วก็ได้คุยกับรองผู้กำกับปราบปรามของสน.โชคชัยค่ะพันตำรวจโทพลกฤษทิพยทัศนันท์บอกว่าตำรวจเนี่ยได้แสดงตัวขอตรวจค้นผู้ต้องสงสัยตามขั้นตอนปกติเลยเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนในพอเรียกแล้วก็ขอดูบัตรประชาชนตรวจสอบชื่อจริงนามสกุลจริงของผู้ต้องสงสัยปรากฏว่ามีประวัติเคยถูกดำเนินคดีในข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดถึง2ครั้ง
ครับ ครับ อื้อฮือ
ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เจ้าหน้าที่มีความจำเป็นต้องขอตรวจปัสสาวะ แต่พอเข้าสู่ขั้นตอนของการขอตรวจปัสสาวะ ผู้ต้องสงสัยขัดขืนแล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
อ๋อ
ก็ที่เราได้ดูกันเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อแสดงว่าก่อนจะเห็นในคลิป ตำรวจดูประวัติแล้ว
ใช่
มีประวัติคดียา2รอบ
ค่ะ แล้วจริงๆแล้วถามว่าได้ดำเนินคดีอะไรไหมตำรวจก็ไม่ได้ดำเนินคดีกับวัยรุ่นคนนี้นะ
วันนั้นคือปล่อยนะครับ
เพราะว่าตอนแรกที่เรียกตรวจเนี่ยเพราะว่าขอดู ป้ายทะเบียนรถแล้วเขามีจริงๆแล้วสามารถแสดงสำเนารถได้ถูกต้องก็คือเป็นรถของเขาอันนี้ตำรวจก็คือเป็นวิจารณญาณของเจ้าหน้าที่ก็อนุโลมให้ไปนะคะลองฟังจากท่านรองหน่อยค่ะ
ครับ ฮะ ครับ
คนขับเนี่ยเคยมีประวัติเกี่ยวกับการจำหน่ายยาเสพติด แล้วก็มี อีกคดีหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเหมือนกัน เลยมีการขอทำการตรวจปัสสาวะ พอเริ่มมีการขอทำการตรวจปัสสาวะก็เริ่มมีปัญหามีการถกเถียงกันมันไม่มีเหตุอย่างอื่น ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดมีแค่ข้อมูลประวัติเราก็ไม่ได้ล่วงเกินขนาดนั้นแต่ในส่วนที่เขาเอาไปลงโซเชียลเนี่ยมันค่อนข้างจะนะครับค่อนข้างจะเป็นการใส่ร้ายนะครับใส่ร้ายหมิ่นประมาทตัวเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติอยู่ นะครับก็กำลังพิจารณาดูก่อนว่า ว่าควรจะต้องแจ้งความดำเนินคดีหรือเปล่า
ถามว่าตำรวจสามารถขอตรวจปัสสาวะเราได้ไหม
ครับ
ก็จริงๆเขาบอกว่ามีอำนาจในการขอตรวจได้ถ้ามีเหตุต้องสงสัยเหตุนั้นก็คือเอาชื่อนามสกุลไปตรวจสอบแล้วมีประวัติไงฮะ2 รอบแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาแต่ถามว่าแล้วผู้ต้องสงสัยปฏิเสธได้ไหม
ครับอันนี้มีประวัติ
ผมไม่อนุญาต
ได้ มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการตรวจได้เหมือนกันซึ่งในกรณีนี้ก็คือเขาไม่พบอุปกรณ์การเสพหรือเหตุที่ทำให้เชื่อว่าจะใช้สารเสพติดแล้วมาขี่มอเตอร์ไซค์
ผมไม่เกี่ยว ผมไม่อนุญาตครับ ผมไม่สนใจ ไม่ควบคุมอะไรผมไม่มีอะไรผิด
ครับ
ดังนั้นวันนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยพิจารณาแล้วอ่ะงั้นปล่อยตัวไป
ผมไม่มีอะไรผิดกฎหมายผมไม่ยอมตรวจ พี่ไม่ตั้งด่าน
ปล่อยหมดเลยนะฮะไม่ได้มีการ
ใช่
พี่ไม่ตั้งด่าน
ปรับอะไรเลย
เขาไม่ได้ตั้งด่านผมไม่กลัว
แต่หลังจากนั้นเอาคลิปนี้ไปโพสต์มีข้อความประกอบไปด่าตำรวจว่าหากินกับประชาชน
ผม ก็ไม่อนุญาตเหมือนกันพี่มาตรวจผมอะไรไม่เกี่ยวผมไม่อนุญาต
ครับ
ไอ้ตรงนี้แหละที่ตำรวจเขาบอกว่ากำลังพิจารณาอยู่ว่า
ผมไม่เกี่ยว ผมไม่อนุญาต
มันจะเข้าข่ายดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
ผมไม่สนใจ ไม่ควบคุมอะไรผมไม่มีอะไรผิด
แล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
ผมไม่มีอะไรผิดกฎหมายผมไม่ยอมตรวจ
เนี่ย คือพ้นแล้วอยู่ดีไม่ว่าดีใช่ไหมพอมาขุดกันจริงๆอ้าวตัวเองก็มีแผล
พี่ไม่ตั้งด่าน
ทีเนี้ยนอกจากรถทัวร์ไปลงหน้าบ้านจนที่จอดไม่พอแล้วนะคือคนไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรม
ตำรวจจะไปลงอีกด้วย
จะเจอคดีเพิ่มอีก
อันนี้คุณผู้ชมว่ากันตามความจริงบางทีก็เห็นใจตำรวจนะฮะ
ค่ะ
อย่างกรณีอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ไม่ได้จับปรับอะไรปล่อยไปเลยบางคน
คือลักษณะเขาแบบ
ก็ไปค่อนแคะว่า157อ่ะเปล่า ใช่ไหมละเว้นปฏิบัติหน้าที่ไหมทำไมไม่จับอ่ะพกบุหรี่ไฟฟ้านี่ เห็นไหม
ผมก็ไม่อนุญาตเหมือนกันพี่มาตรวจผมอะไรไม่เกี่ยวผมไม่อนุญาต
เนี่ยแต่พอจับก็ หากินกับประชาชนบางทีก็ต้องเข้าใจเขาบ้าง
เอ้า
นะฮะตำรวจดีเนี่ยมีนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ไม่มีนะ
ค่ะ ส่งกำลังใจให้
สตช.มีตั้ง 200,000 กว่านายใช่ไหมครับ
อืม